สวัสดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Terminal Terror หรือแปลไทยก็คือความหวาดกลัวที่สถานีปลายทาง คือในเรื่องของเกมเนี้ยเขาจะกล่าวว่า คือเราพบว่าตัวเองอยู่ลำพังที่ป้ายรถเมล์เปลี่ยวๆในตอนกลางคืนเพื่อรอรถบัสแค่นั้นน่ะนะเออ ระหว่างนั้นเราก็จะเจออะไรบางอย่างก็ได้ ซึ่งก็ดูแล้วมันก็น่าจะเป็น ผีแน่ๆเลยอะตอนนี้แล้วก็เข้ามาในเกมละ ไหน นี่เราตัวคนเดียวสินะเนี่ย โอ้ ขอดูมือถือด้วย ดูคนเดียวที่สถานี ในมือก็มีมือถือ รถบัสก็จะมาในอีกยี่สิบนาที บรรยากาศน่ากลัวเป็นบ้าเลย งานก็ไม่มีความคืบหน้าเลย แถมไม่มีแฟนอีกโอ้โห อ้า ทำไมชีวิตฉันมาเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> ตัวเอกแล้วบ่นไปแล้วน่าสงสารยังเลย ไหนดูได้ไหมเล่นอะไรอยู่เพื่อนเล่นเฟซเหรอ ภาพก็แตกเหลือเกิน เฮ้ยทุกคน ผมได้ยินเสียงเดินว่ะ เฮ้ยผมไม่ได้คิดไปเองละ โหล มันใกล้เข้ามาแล้ว มาทางไหนวะอ่ะ โอ้ เออพี่พี่พี่เป็นคนใช่ไหมพี่ พี่ตอบผมหน่อยก็ได้นะพี่นะ อ๋อสวัสดีครับพี่ เออรอรถบัสตอนกลางคืนเหมือนผมเลย อุ้ย อ๋อว่าไงครับพี่ โอเคครับ ขอโทษนะท่านเธอบอกเอ่อคิวรถบัสต่อไปได้ไหมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ โอ้โห เราไม่เห็นนะ เอ่อประมาณน่าจะมาอีกสักสามนาทีนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยไม่เป็นไรครับลุง ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย ลุงไม่มีอะไรทำเหมือนกันใช่ไหมลุงเอามาถือออกมาเล่นนะลุง เสียงลมแรงมากเลยทุกคน ลุง <laughs> ลุงก็ดูดูไม่นิ่งเลยนะลุง โอ้รถมา เราไม่หาเรื่องอะไรคุยกับลุงหน่อยเหรอ เย็นนี้กินอะไรครับลุง ผมก็นึกข้าวเย็นไม่ออกเลยเนี่ยก็มาถามลุงเนี่ย อีกสามนาทีสามนาทีชีวิตจริงเลยเหรอเพื่อน <laughs> อ่าได้ไงรถมาแล้ว อ่าฮะ มา ได้เวลาขึ้นรถ เออคุณลุงครับอ้าว อ้าวเดี๋ยวโอ้ซับไปเร็วเกิน ผมขึ้นซับให้แล้วกัน อ้าวเฮ้ย what what มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อนั่นคนเหรอใช่ไหม ใช่ไหม เออโบกมืออยู่ เอ้า อะไรวะเนี่ยกูตามไม่ทันฮัลโหล แล้วทำไมเราไม่ขึ้นรถอ่ะ โอเครถจะมาอีกห้านาที แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ขึ้นรถเมื่อกี้รถแม่งไปอย่างเร็วเลยเนี่ย ไม่รับผู้โดยสารแล้วเหรอ รีบไปส่งรถเหรอลุง โอ้ ไปบ้าเอ้ย เราต้องกลับมานั่งตัวคนเดียวอีกละ เหี้ยผมไม่กล้าก้มมองแบบโทรศัพท์เลยว่ะ ก้มมองเงี้ยแบบมุมเออเสียงจากทางด้านซ้าย อะไรอะเสียงลมเหรอ บอกที่ว่าเป็นลมเฉยๆอย่าเด้อ อย่ามาเฮ็ดกันเด้อ ตีปากแตกเด้อ อ่ะเงียบละ อ้าวโอ้โหตกใจยังเลย ตกใจก็ได้ เราเราไม่คิดแบบมามีปฏิกิริยาอะไรหน่อยเหรอเพื่อน โดนขนาดนั้นละ โอ้ ถนนก็เงียบจังเลย โอเคเราลุกไม่ได้ใช่ไหม เออขานั่นอะไรต้นไม้ใช่ปะหรือป้าย ทุกคน เออพี่ครับพี่ โอ้โห ว่าจะให้ไปส่งซะหน่อยไม่ลมไม่รอเวลารถบัสเนี่ย ไปก็นาน เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เล่นตอกตอกดีวะ ไปไป โอเคทุกอย่างปกติดี ไม่มีใช่ไหม โอ้ เฮ้ยทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงคนเดินนะ เสียงหายไปแล้วเหรอ หรือผมคิดไปเอง เออโอเคเล่นตอกตอกต่อละ เอ๊ะ แน่ ไม่มีใช่ไหมไม่มีจริงใช่ไหมเนี่ย รถบัสก็มาอีกห้านาทีทำไมห้านาทีมันดูยาวนานยังเลย โอเคฉันคิดว่านี่คือรถบัสของฉันนะ อ่าฮะอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่แบบสายของเราใช่ปะ โอเค มา ในสุดเราก็ได้กลับบ้านสักที มานั่งแถวหลังสุดนี่แหละมา โอเคไปเลยครับลุงไม่มีใครขึ้นมาละ มีผมคนเดียวแหละ เออลุง ลุงไม่ไปอะลุง ลุง เฮ้ย ลุง ลุงรออะไรอ่ะ อ้าว อ่านี่มันเกมนี่มันห่วยชะมัดเลยเอ้าเอ้าเราเล่นเกมอยู่เหรอ What เกมซ้อนเกม โอเคคิดว่าฉันจะไปฉี่ เข้าห้องน้ำ โอ้โหมืดด้วย กลับมาเล่นต่อเพื่อนโอ้โห อ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคก็จบไปแล้วกับเกมผีหนึ่งเกม ก็เป็นเกม horror เนี่ยสั้นๆอ่ะนะอ่ะเออสนุกกันไหมเอ่ย สนุกก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเออมันเป็นแบบกำลังใจให้ผมมันสำคัญมากเลย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย